ร้องตะโกนไปตะลุยสิบทิศ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมโสพลฉิมจินดาครับ ในรายการตะลุยสิบทิศครับ และในสัปดาห์นี้ครับท่านผู้ชมครับ ผมจะขอพาท่านผู้ชมมาร่วมตะลุยกันที่จังหวัดเชียงรายครับ ซึ่งเป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทยของเราครับ และอะไรเนี่ยนะครับที่ทำให้ผมต้องขึ้นมารับลมหนาวถึงที่นี่เนี่ยนะครับ เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนครับ รายการของเราได้มีโอกาสสัมภาษณ์ท่านกิ่งแก้วอินหว่างครับเลขาธิการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งท่านได้พูดถึงการจัดการประกวดครับสถานที่ดีเด่นที่เอื้อต่อผู้พิการ รวมถึงผลการตัดสินด้วยครับ งั้นผมว่าเราลองไปฟังดูก่อนครับ
การจัดประกวดสถานที่ดีเด่นที่เอื้อต่อคนพิการในครั้งนี้นะคะ
ครับ
ต้องขอเรียนว่าเป็นการจัดประกวดครั้งแรกนะคะพร้อมๆกับการก่อเกิดของสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติเลยทีเดียวนะคะ
อ๋อ ถือว่าเป็นปีแรกแล้วเกิดครั้งแรกเลยนะครับครับ
ค่ะ ค่ะค่ะก็เพื่อวัตถุประสงค์อยู่สองเรื่องใหญ่ๆเลยนะคะ
ครับ
ประการแรกก็คือเพื่อสนับสนุนให้มีหน่วยงานหรือองค์กรที่เป็นตัวอย่างในการปรับปรุงหรือจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อคนพิการนะคะอันที่สองก็คือเพื่อที่จะให้คนพิการเนี่ยได้สามารถที่จะเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้จากสถานที่ที่ที่เป็นสาธารณะต่างๆได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ
อืม ครับ ครับ แล้วเป็นไงครับผลของการประกวดเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ต้องขอเรียนอย่างนี้นะคะว่าเราเราแบ่งการประกวดเนี่ยออกเป็นเป็นห้าประเภทนะคะ
ครับ
ในหนึ่งร้อยเก้าแห่งนี้ก็จะรวมอยู่อยู่ทั้งนะคะประเภทที่หนึ่งก็คือสถานที่ราชการ
ครับ
นะคะประเภทที่สองก็คือสถานศึกษา
ครับ
ยกเว้นสถานศึกษาที่จัดจัดให้สำหรับคนพิการโดยเฉพาะ
ครับ
ประเภทที่สามก็คือสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
อืมครับ
ประเภทที่สี่ก็คือที่พักรวม
ครับ
ก็หมายรวมตั้งแต่โรงแรมอาคารชุดหอพักพวกนี้ด้วยนะคะ
อ๋อครับ
แล้วก็ประเภทที่ห้าเนี่ยก็เป็นประเภทรวมอื่นๆอาจจะเป็นห้างสรรพสินค้าห้องอาหารอย่างนี้เป็นต้นน่ะนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะห้าประเภทนี้ก็หนึ่งร้อยเก้าแห่งนะคะ
ครับอืม ร้อยเก้า แห่ง แล้วผลเป็นยังไงครับ
เข้าข่ายว่าสมควรที่จะยกย่องในระดับต่างๆนะคะ
ครับ อ๋อก็ ครับ ครับ
ก็มีอยู่สี่ระดับนะคะ
ครับ
คือระดับชมเชย
ครับ
ระดับดี
ครับ
ระดับดีมาก
ครับ
ระดับดีเยี่ยม มีมีเงินรางวัลด้วยค่ะ
อ่า ทุกรางวัลหรือว่าเฉพาะ
ดีเยี่ยม
เฉพาะ
จะจะมีอย่างนี้นะคะถ้าดีเยี่ยมเนี่ยเรามอบรางวัลรางวัลนี้เป็นเงินสดนะคะ
ครับ ครับ
เราก็มอบไว้เพื่อที่จะให้ท่านไปดำเนินการที่จะปรับปรุงพัฒนาสถานที่ของท่านนะให้ดียิ่งขึ้นนะคะ
อ๋อ
ดีเยี่ยมนี่หนึ่งแสนบาท
ครับอ๋อ
นะคะถ้าดีมากนี่ห้าหมื่นบาท
อ๋อ
ถ้าดีนี่สามหมื่นบาท
ครับ
ถ้าระดับชมเชยก็หนึ่งหมื่นบาท ค่ะ
อ๋อ
ดีดีเยี่ยมเนี่ยก็ก็จะขอเอ่อ เล่าให้คุณภานุมาศฟังเลยนะคะ
ครับ ครับดีครับอยากรู้ว่าใครได้เยี่ยม
มีมีแห่งเดียวเท่านั้นคือมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ
ครับ โอ้ อยู่ไกลเชียว แม่ฟ้าหลวง
ค่ะ
แล้วได้ดีเยี่ยมด้วย
แต่จะเยี่ยมสมบูรณ์ครบถ้วนเลยค่ะคณะกรรมการเนี่ย
ครับ ครับ อ๋อ
ได้ตัดสินออกมาแล้วสมบูรณ์ที่สุดมีที่เดียวในประเทศไทย
โอ้ดีมากเลย อยากไปดูเสียแล้วครับท่าน
ปีนี้นะคะค่ะ
เอา ท่านพาไปชมหน่อยไหมครับ <laughs> น่าสนใจนะครับ
น่าสนใจมากทีเดียวค่ะค่ะ
ใช่แล้วครับท่านผู้ชมครับแล้วเรื่องราวของเราในวันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของสถานที่ครับที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับดีเยี่ยมครับจากการประกวดการจัดสถานที่ดีเด่นที่เอื้อต่อผู้พิการครับและที่สำคัญครับที่นี่เนี่ยนะครับเป็นเพียงหนึ่งเดียวครับจากสถานที่กว่าหนึ่งร้อยเก้าแห่งจากทั่วประเทศครับ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงครับ เดี๋ยวเราลองไปทำความรู้จักกับมหาวิทยาลัยแห่งนี้กันก่อนดีกว่าครับ
มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐ ตั้งอยู่บริเวณดอยแง่ม ตำบลธรรมสุต อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เป็นแหล่งสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่จะปลูกป่าสร้างคน เพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนพัฒนาทรัพยากรบุคคลให้มีคุณภาพ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงแห่งนี้ เป็นมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาในระดับสากล ขณะเดียวกันก็จะมุ่งเน้นการศึกษา พัฒนาศิลปะและวัฒนธรรมของชาติ เพื่อคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของความเป็นชาติสืบต่อไปครับ
คุณผู้ชมครับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงได้รับการจัดอันดับครับให้เป็นมหาวิทยาลัยที่มีความสวยที่สุดในประเทศไทยของเราและยังได้รับอันดับสองของโลกเลยครับแต่เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยนะครับที่นี่เองยังไม่มีนักศึกษาพิการเรียนอยู่เลยครับแต่ที่นี่ก็ยังได้รับรางวัลชนะเลิศการจัดประกวดสถานที่ดีเด่นที่เอื้อต่อผู้พิการครับ
คือสิ่งแรกสุดเลยเนี่ยก็ต้องมองไปที่ท่านอธิการบดีก่อน เพราะท่านอธิการบดีท่านเป็นอธิการก่อตั้งมหาวิทยาลัย ก็คือรองศาสตราจารย์ดรวันชัยศรีชนะ ในวิสัยทัศน์ของท่านเนี่ยท่านก็คิดว่าทุกสถานที่เนี่ยจะต้องเอื้อต่อคนพิการนะครับแล้วก็เอื้อต่อบุคคลทั้งหมดที่เข้ามาเยี่ยมชมมหาวิทยาลัย เราคงมองว่าในต่อไปข้างหน้าเนี่ยมหาวิทยาลัยแห่งนี้คงไม่ใช่มหาวิทยาลัยที่เป็นการศึกษาอย่างเดียว เรามองตอนนี้เป็นมหาวิทยาลัยแห่งเป็นมหาวิทยาลัยในสวน ซึ่งหมายความว่าต่อไปเนี่ยผู้ท่องเที่ยวต่างๆจะต้องเข้ามานะครับและประเด็นสำคัญก็คือว่า ทุกวันนี้สิทธิของคนต่างๆมีความเท่าเทียมกันงั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยมหาวิทยาลัยอยากที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเอื้อต่อคนทุกระดับเหมือนกันนะครับ
คุณผู้ชมครับผมได้เห็นถึงบรรยากาศถึงความสดชื่นเย็นตาเย็นใจและความสวยงามของงานออกแบบสร้างอาคารต่างๆการผสมผสานสถาปัตยกรรมแบบล้านนากับสถาปัตยกรรมสมัยใหม่อย่างลงตัว ทำให้ผมรู้สึกหลงไหลและมีความสุขมากครับในการได้มาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้และที่สำคัญครับที่นี่ก็ได้มีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกที่เอื้อต่อผู้พิการอย่างผมด้วยนะครับแหมอย่างนี้ถึงไหนถึงกันครับแต่ตอนนี้ครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ
ร้องตะโกนไปตะลุยสิบทิศ
คนกรุงเทพได้มีโอกาสใช้รถไฟฟ้าใต้ดิน หรือรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมราชมงคลมาเกือบ สาม ปีแล้วนะครับ วันนี้คนกรุงเทพไม่ต้องเจอปัญหาการจราจรติดขัดสะดวกและมีความปลอดภัยสูง สิ่งดีๆเหล่านี้กำลังจะถูกขยายเพิ่มเติมออกไปสู่พื้นที่ปริมณฑลด้วยโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่ บางซื่อและสายสีน้ำเงิน ช่วงบางซื่อท่าพระ และช่วงหัวลำโพงบางแครฟม.กำลังจะนำสิ่งดีๆเหล่านี้ผ่านไปแถวบ้านคุณ อีกไม่นานเกินรอครับ
คงจะมีสักวัน คงเป็นวัน ที่ยิ่งใหญ่ อยู่บนทางที่เธอเคยหวั่น แต่เป็นวันที่คอยเธออยู่ ไม่ไกล
ร้องตะโกนไปตะลุยสิบทิศ
เมื่อผมได้มีโอกาสชมมหาวิทยาลัยแห่งนี้ จึงได้รู้ว่าการวางผังที่ตั้ง และการออกแบบก่อสร้างอาคารต่างๆ ได้สะท้อนรูปแบบสิ่งต่างๆ ที่สมเด็จย่าทรงโปรดลงไปในงานครับ เช่นการวางผังกลุ่มอาคารที่มีจุดศูนย์กลางและกระจายออกเป็นรัศมีโดยรอบศูนย์กลาง ซึ่งในที่นี้คือพระราชานุสาวรีย์แม่ฟ้าหลวง ได้สะท้อนกลุ่มดาวบนเพดานในห้องพระตำหนักดอยตุงครับ
คุณผู้ชมรู้สึกเหมือนผมไหมครับว่าเมื่อเราได้มองไปรอบๆมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงแห่งนี้ เรามีความรู้สึกเสมือนประหนึ่งสมเด็จย่ายังคงประทับอยู่ในทุกๆอนูในบรรยากาศของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับและยังคงทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทุกๆคนด้วยครับ
ครับในในส่วนของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเองที่เราส่งโครงการเข้าประกวดนะครับสถานที่ที่เอื้อต่อคนพิการเนี่ยของเรานี่จะมีจุดเด่นก็คือว่าตัวอาคารกลุ่มอาคารของพวกเราเนี่ยที่เราสร้างเนี่ยทุกอาคารเนี่ยจะมีทางเชื่อมต่อถึงกันทั้งหมดจะมีทางลาดเอียงที่สามารถให้รถวีลแชร์เนี่ยเชื่อมต่อจากอาคารหนึ่งไปสู่อีกอาคารหนึ่งได้แม้แต่อาคารสูงของเราเนี่ยเราก็มีมีลิฟต์สำหรับคนพิการที่เข้าได้ทุกถึงทุกชั้นนะครับแล้วก็ในแต่ละตึกเนี่ยก็จะมีห้องน้ำผู้พิการอยู่อยู่ทุกทุกจุดเลยนะครับแล้วก็แต่ละฟลอร์แต่ละชั้นเนี่ยก็จะอยู่ตำแหน่งเดียวกันซึ่งผู้พิการเนี่ยเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะรู้ตำแหน่งเลยว่าไม่ว่าเขาจะอยู่ชั้นไหนฟลอร์ไหนเนี่ยเขาสามารถไปที่ห้องน้ำคนพิการได้โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องลำบากในการหานะครับแล้วก็บางอาคารเนี่ยเราก็จะมีทางสำหรับรถวีลแชร์เนี่ยเชื่อมถึงได้ทุกอาคารเหมือนกันนะครับเรามีป้ายสัญลักษณ์บอกชัดเจนว่าตรงไหนที่เป็นห้องน้ำคนพิการตรงไหนที่เป็นเส้นทางสำหรับคนพิการนะครับแม้แต่อาคารหอพักนักศึกษาเองเราก็มีห้องน้ำสำหรับนักศึกษาที่เป็นผู้พิการเหมือนกันถึงแม้ว่าในช่วงนี้เนี่ยตั้งแต่เปิดมหาวิทยาลัยมาเนี่ยนักศึกษาที่เป็นผู้พิการของเราจะน้อยหรือว่าในในปีการศึกษานี้เนี่ยจะไม่มีก็ตามนะครับแต่ว่าในเรื่องของการ การทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยเราก็คำนึงถึงตลอดเพราะว่าอาจจะมีผู้ผู้พิการที่เข้ามาเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยหรือบุคลากรเองเนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับทุกตึกไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอาคารเรียนอาคารหอพักนักศึกษานะครับอาคารสำนักวิชาอาคารศูนย์บรรณสารซึ่งนักศึกษาหรือว่าผู้พิการเนี่ยสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ได้ตรงนี้เนี่ยเราจะคำนึงถึงตลอดนะครับผู้พิการเนี่ยสามารถ เข้ามาถึงนะตั้งแต่จุดเริ่มต้นก็คือจุด บริเวณลานจอดรถนะครับเข้าไปสู่ยังภายในอาคาร เขาก็สามารถเดินเข้าไปได้เลยสามารถเข้าไปได้ทุกตึกเลยนะครับ ถ้าจุดเริ่มต้นจากสำนักวิชาเนี่ยจะไปที่โรงอาหารหรือว่าศูนย์บรรณสารก็สามารถเดินทะลุถึงกันทุกทุกตึกอันนี้จะเป็นจุดเด่นของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงครับ
<laughs> ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งแปลกใจนะครับว่าอยู่ดีๆผมจะมาโผล่อยู่ที่เมืองจีนได้อย่างไรครับเปล่าหรอกนะครับเพราะตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงครับและที่นี่ครับคือศูนย์ภาษาและวัฒนธรรมจีนสิรินธรครับ
ศูนย์ภาษาและวัฒนธรรมจีนสิรินธรเป็นโครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลจีนและรัฐบาลไทยโดยมุ่งหมายเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมเฉลิมฉลองในวโรกาสครบรอบหนึ่งร้อยปีของวันพระราชสมภพสมเด็จย่าและเป็นเครื่องหมายแห่งไมตรีจิตมิตรภาพระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศ ทั้งนี้มุ่งหวังให้เป็นแหล่งศึกษาภาษาและวัฒนธรรมจีนสำหรับนักศึกษาไทยและประเทศในกลุ่มอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงด้วยครับ
คือสิ่งแรกเลยนะครับจะต้องปรับปรุงเพิ่มเติมคือสิ่งที่คณะกรรมการแนะนำ นะครับไม่ว่าเช่นร่องต่างๆที่วีลแชร์อาจจะติดนะครับป้ายต่างๆอันนี้คือสิ่งแรกคือต้องดำเนินการแก้ไขตามที่คณะกรรมการแนะนำโดยที่เราจะต้องใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่รับรางวัลมานะครับโดยมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ได้เอาเงินส่วนนี้เข้าเลยใช้ทั้งหมดแล้วมหาวิทยาลัยก็จะเพิ่ม budget ในบางส่วนถ้าไม่พอนะครับดำเนินการแก้ไขอันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือว่าอาคารที่สร้างขึ้นใหม่นะครับก็ต้องมีการสร้างต่อเนื่องก็คงต้องยึดหลักเกณฑ์เดิมนะครับเพื่อที่สามารถให้เอื้อต่อคนพิการได้อย่างในปีหน้าเราก็จะมีโรงยิมมีอะไรที่เราสร้างขึ้นนะครับก็ต้องสามารถที่ปรับปรุงให้คนพิการเนี่ยสามารถไปได้โดยยึดหลักการเดิมครับ
ท่านผู้ชมครับ ชีวิตคือการศึกษา การศึกษาหาใช่ชีวิตเรา เรียนรู้โลกและชีวิต อุทิศเพื่อสร้างสรรค์สังคมยุติธรรม นี่คือท่อนหนึ่งของบทเพลงครับในช่วงการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยของผม ตอนนี้พักกันสักครู่ครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงหน้า
ร้องตะโกนไปตะลุยสิบทิศ
คนกรุงเทพได้มีโอกาสใช้รถไฟฟ้าใต้ดิน หรือรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมราชมงคลมาเกือบ สาม ปีแล้วนะครับ วันนี้คนกรุงเทพไม่ต้องเจอปัญหาการจราจรติดขัดสะดวกและมีความปลอดภัยสูง สิ่งดีๆเหล่านี้กำลังจะถูกขยายเพิ่มเติมออกไปสู่พื้นที่ปริมณฑลด้วยโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่บางซื่อและสายสีน้ำเงินช่วงบางซื่อท่าพระและช่วงหัวลำโพงบางแครฟม.กำลังจะนำสิ่งดีๆเหล่านี้ผ่านไปแถวบ้านคุณอีกไม่นานเกินรอครับ
คงจะมีสักวัน คงเป็นวัน ที่ยิ่งใหญ่ อยู่บนทางที่เธอเคยหวั่น แต่เป็นวันที่คอยเธออยู่ ไม่ไกล
ร้องตะโกนไปตะลุยสิบทิศ
เริ่มต้นจากวันที่เราก้าวมา แหล่งศึกษานามกระไกร แม่ฟ้าหลวงรวมจิตใจ เราทุกคน เปรียบเหล่ามวลไม้แตกใบสวยงาม ชุ่มช่ำน้ำยามต้องฝน แหล่งสถาบันสร้างคน เราทุกคน ผูกพันสายใย จิตใจไม่เลือน พวกเราแดงทองปองใจพัก รักมิคลายกายใจเตือน เปรียบเสมือน ฟ้าและดิน ไม่สิ้นกัน มั่นคงโยงใย